สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
พร้อมไหม
พร้อมพร้อมรับแรงกระแทกแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพวกเขาเลย12ท่าน12
ราศี สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงใหม่ของพี่เก่ง
ครับผม
ชื่อเพลงว่า
กรุงลงกาไปทางไหนครับ
อ๋อ
เป็นทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ครับ
หนุมาน
เฮ้ย มึงนี่เฉียว บังอาจเลี้ยวมาที่นี่ กู จับมึง มาบดเป็นผงธุลี ให้เหมือน ตีนกู
เก่งเก่งเก่ง
ตัวข้าทศกัณฐ์มาถึงนี้ โปรดยาช้าทีจะมีชัย ขนทัพยักษา มา ให้ยังไหว จงจัดการหนุมานให้บรรลัย
จะจัดก็รีบจัดหมอนัดแม่บ่ายสอง
สอนแบบเอื้อนแบบอะไรเงี้ยนิดหนึ่ง
ไง ได้
เฮ้ยไหนลองดิอ่ะ
นิว
พอได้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 ไหนลองดิ อแมนด้าอแมนด้าลองอแมนด้า
ขอเขาได้ไหมขอเขาทีนึง
ไหนลองดิ
ไอ้ขอยาก up level กว่านี้หน่อย และอ้วน
ทางโชคคือเขาเลขที่ตัวเถา ออกจีน
คนรุ่นใหม่แพรวาแพรวา
แพรวา
ต้องไม่ให้หนูทำอันง่ายๆ
ได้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 
พอได้
เอาพร้อมกันนะพอพร้อมกันนะได้กันเชียร์
โอเคโอเคโอเค
หนึ่ง
1 2 3 จริงๆพอร้องกัน
ผมว่ามีคนอู้แม่สิตางไหนคนเดียวสิ
พูดสิ
ถึง
มาเปิดศึกข้อที่1
ราศีใดในช่วงนี้ เทวดาให้โชค
ราศี
ราศีธนูทำไมต้องธนู
คิดว่าน่าจะเป็นบุญที่เราได้ทำมาตลอดทั้งปีแล้วจะมาส่งเสริมในช่วงนี้
ส่งเสริมในช่วงนี้
ใช่เพราะเป็นคนชอบถือศีลชอบทำบุญอะไรอย่างนี้ครับ
ถือศีลเยอะไหมทุกอาทิตย์ไหมหรือยังไง
ถ้ามี timing เวลาว่างจะไปถือศีลครับเพราะว่าได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีจิตใจที่มันสงบมากขึ้นเพราะเวลาเหมือนที่บอกมาหลายๆหลายๆคำถามว่าตัวเก่งเป็นคนที่มีอารมณ์ที่มันแบบ sensitive ครับดังนั้นการไปถือศีลเนี่ยมันทำให้เรามีสติในการทำงานมีสติในการร้องเพลงแล้วก็ มีสติในการที่ control อารมณ์ได้
แล้วมันส่งผลต่องานจริงนะเวลาคุณเล่นหรือว่าคุณแสดงอ่ะ มันจะมีสติแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น มันให้เรารู้เท่าทันใจของเรานะ
ใช่ครับ
เวลาเราถือศีลนะเนี่ยเห็นไอซ์เป็นนางร้ายแบบชัดๆถือศีล
ไม่ไปปฏิบัติบ้างไปนั่งสมาธิบ้าง
อ่ะมาถึงอาจารย์ก๊อฟ
พี่ก๊อฟตอบว่าราศี
ราศีธนูทำไมต้องธนู
คือผมเสริมจากที่คุยกันเมื่อสักครู่การนั่งสมาธิเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยมันไม่ต้องอยู่ที่สถานที่เลยนะ มันที่ไหนก็ได้ เพียงแค่คุณจิตว่างแล้วก็ตั้งมั่นแรกๆแหละแน่นอนมันจะแบบอึดอัดมันจะไม่สบายตัวมันจะปวดตัวมันจะกังวลมันจะคิดอะไรเยอะแยะเลยผมว่าตอนทำแรกๆเนี่ยประมาณสัก5 นาที แล้วพอหลังจากบวชเนี่ยผมก็มาทำที่บ้าน ก็เริ่มได้10 นาที15 นาที
เหรอนานนะพี่ก๊อฟ
แต่เมื่อคุณสามารถเข้าสมาธิถึงครึ่งชั่วโมง คุณจะเจอความเปลี่ยนแปลงบางอย่างคุณจะเป็นเน็ก
ฟังตั้งนาน
เอา1 นาทีฉันคืนมา
ไปต่อ
ผมจะบอกว่าเก่งเนี่ยนอกจากเขาจะแบบว่าออกแนวโชว์ที่เป็นสไตล์แบบว่าจริงจังมีเรื่องของวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยคือเขาเป็นคนที่ทำบุญเยอะมากคือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะเห็นว่าเขาอ่ะมีความตั้งใจจริงในการนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ก็เลยแบบว่าเกื้อหนุนเขาอ่ะผมถามหน่อยถ้าว่าคุณพูดถึง การแสดงประมาณแบบนี้นะในเมืองไทยนะวันนี้นะคุณนึกถึงใคร
เก่งชัยชยา
คนเดียว
คนเดียวเลยจริงๆ
เทวดาเกื้อหนุน
แต่ว่า
ราศีธนูทำไมต้องธนู
พี่เก่งอะทำบุญเยอะมากแล้วเวลาคนที่ทำบุญเยอะแล้วก็ทำสมาธิเนี่ย ส่วนใหญ่คือจะไม่มีแบบเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าอะไรมาคอยขัดขวางเส้นทางเทวดาก็จะเห็นแบบชัดขึ้นแล้วก็สามารถประทานพรได้เร็ว
เราเห็นเขาอยู่ในไอจีอะไรเขานะ Facebook อะไรเขาลงอยู่ตลอดนะ
ทำบุญเยอะ มากทำบุญเยอะจนหนูแบบหนูนึกใจว่าแล้วพี่รับงานตอนไหน แล้วพอมาเห็นก็อ๋อพี่ก็รับงานแล้วพี่เอาตอนไหนไปทำบุญ
หนูสายปฏิบัติธรรม
ผมเคยเจอเขาผมไป ทำบุญแถวๆภาคอีสานก็ไปเจอที่สนามบิน
ใช่
หนูไปทำอะไร
เขาไปนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมง
แล้วเป็นไง
ที่สนามบินเหรอ
ครับ หนูไปนั่งสมาธิแล้วหนูเป็นไง
เหน็บกิน
พี่โดตอบว่าราศี
พฤษภครับราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
คืออย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกว่าจริงๆคือมันจะมี ราศีเมษกับพฤษภที่ มันจะเป็นราศีที่ค่อนข้างดี แล้วผมวันนี้ผมก็เห็นพี่นัททิวเขาดูมีออร่ามาก คือคนที่มีออร่าเนี่ยคือเหมือนมีเทวดาในการแบบ ดูแลมีความจ้องใช่จะเหมือนมีแสงมีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าวันนี้เขาดูมีออร่าเราก็เลยฉีกเลยเห็นมีพี่เก่งเยอะแล้วก็เลยไปทางพี่นัททิวแล้วกันพฤษภครับ
โอเคเทวดาให้โชค ราศีตุลทำไมต้องตุล
ตอนแรกจะตอบพี่เก่งแต่ว่า ตอบเป็นเยอะละเปลี่ยนแบบฉีกไปเลยดีกว่า
นี่
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นแม่สิตาง
อุ้ยแม่ไหว้แต่ผีลูก ไม่ไหว้เทวดา แม่ไหว้แต่ย่าตะเคียนตะเคียนคู่ย่าสาย
ของเขาสายนั้นน่ะ
แต่ก็น่าจะคิดว่ามีใครแบบคุ้มครองแม่อยู่เพราะแม่เคยบอกว่าแม่บอกให้ส้มหยุดแล้วส้มก็หยุดเลย โดยที่ไม่มีอะไรกัน
กดน้ำหยุด
เอ้ย หยุดหยุดแบบไม่มีอะไรกัน
หยุดแบบไม่มีอะไรกัน
อยากฟังอแมนด้า
ขอโทษ
มันเหมือนมีผู้หญิงอ่ะมานั่งอยู่ข้างๆเขา ไอ้เตียงอ่ะมันก็ค่อยฟูขึ้นมา
เห็นกับตาอาม่าคนอายุแบบ 8-90 แล้วนอนหนังหุ้มกระดูกพอเจ้าแม่ประทับเสร็จปุ๊บอ่ะอาม่าเนี่ยวิ่ง
เหรอ
ถ้าเขา ไม่เป็นดาราหล่อนเป็นร่างทรงดังในประเทศแน่
ดาวเกตจะโคจรทับมีสิทธิ์จะเห็นผี
ราศีที่ในช่วงนี้เทวดาให้โชคคือราศี
ร่วมเปิดศึกโดยลลิน Property Be Nice Her Full Shower Gel เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
ราศีใดในช่วงนี้เทวดาให้โชค
มาจัดค่ะมาจัดตอบว่าราศี
ราศีกรกฎทำไมต้องกรกฎ
ตัวเอง
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ ตามดวงแล้วก็ตามชีวิตจริงๆเวลาจะเจออะไรไม่ดี จะมีคนมาคอยช่วยคอยหนุนอยู่ตลอด โดยเฉพาะผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า จะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าจะเป็นแบบ พี่ก้องนี่ก็ถือเป็นผู้หญิง
เนี่ยก้องปิยะเลยมาช่วย
อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่จะรักผมเวลาผมเดินออกไปข้างนอกอะผมเดินสยามเงี้ยเด็กวัยรุ่นผมพยายามมอง
ไม่มีใคร
ทักเรา
ไม่มีใครแบบพี่ป้านพี่ป้าน
ไม่มี
ทรงซอฟเป็นทรงซอฟ
แต่ทรงซอฟเป็นคุณยายเป็นอะไรเงี้ยวิ่งเข้ามากอด ผมจะน่ารักกับผู้ใหญ่นี่ผมจำพี่ได้นะนี่ปั๊มน้ำมันผมจำพี่ได้ใคร ฟิล์มรัฐภูมิ อะไรวะ จริง
บอยแบนด์ยุคนั้นไง
แล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้ไหว้พระไหว้เจ้ามาสักพักใหญ่คือสิ้นเดือนนี้นะ หนึ่งไปไหว้พระเชียงใหม่
ค่ะ
บินไปบินกลับมาวันรุ่งขึ้น บินไปพม่าต่อไปจุดเทียนที่ชเวดากอง
บ้านอย่าลืมนั่งสมาธิสักครึ่งชั่วโมงนะ
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
เป็นเด็บ
ไม่บุกเกอร์ค่ะบุกเกอร์ตอบว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
เขาบอกว่าคนที่เป็นมังกรที่พวกรู้จักหลายคนผู้ที่เป็นดาราคุณแม่เนี่ยเขามูหนักมากพอมูหนักมากเวลาที่เขาเกิดเรื่องอะไรสังเกตมุกโกสังเกตไหนละผู้ใหญ่แบบที่รู้จักกันอย่างเงี้ยแล้วเวลาเจอเรื่องแบบเขาเรียกว่าไงดราม่ามาเขาจะเจอแป๊บเดียวแต่เขาสตรองไงดังนั้นเวลาที่เขาเจอเนี่ยเขาจะจุดธูปไหว้พระพอจุดธูปไหว้พระเนี่ยเทพเจ้าที่เขาทำบุญต่างๆเนี่ยก็จะช่วยเขาอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแบบมีแบบเขาเรียกว่าไงสติสมาธิมากขึ้นพออย่างนั้นนะบุโกะเลยว่าคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยรับรองเลยว่าเทพเนี่ยเข้าข้าง
เทวดาปกปักให้โชคโอเค
มาที่นิวค่ะแล้วนิวตอบว่าราศี
ราศีพฤษภนัททิวทำไมต้องพฤษภ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆแล้วผมว่าในทุกๆคนเนี่ยมีเทวดาคอยรักษาปกป้องตัวเราอยู่แล้วแหละแต่ว่าในช่วงนี้อย่างที่หลายๆคนบอกแล้วเรามองเห็นพี่นัททิววันนี้หลังจากที่ไม่เจอนานหลังจากถ่ายซีรีส์เสร็จอะไรเงี้ยวันนี้เขาดูออร่าแล้วดูแบบดูดีดูมีแบบสดชื่นดูอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาเหมือนมีออร่าขึ้นมาแล้วก็หลายทำธุรกิจหลายอย่างด้วยจิวเวลรี่ทำอะไรด้วย
ทำจิวเวลรี่ด้วยเหรอ
เป็นแหวนทำกับน้องสาวครับน้องสาวแท้ๆเลย
ชื่อแบรนด์ว่าอะไร
ชื่อสติสตางค์ครับ
สติสตางค์
ขอได้ไหม
ได้
จบละ
ไอ้เฉียบไม่ได้ซื้อด้วยนะ
ขอได้ไหมเดี๋ยว
ตรงไปตรงมา
เดี๋ยวลงให้เลย
เฮ้ยเยี่ยมเลย
ก็ประมาณนั้นเลยรู้สึกว่าตอนนี้เขาทำทั้งมีทั้งงานในวงการงานนอกวงการแล้วก็ดูแลสุขภาพดูแลร่างกายตัวเองด้วยเทวดาก็น่าจะหนุนอยู่ในช่วงนี้
โอเคเชิญคุณ
พี่ผัดค่ะพี่ผัดตอบว่า
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภตอนนี้นัททิวเยอะนะ
ก็พี่ผัดน่ะเห็นนัททิวอ่ะตั้งแต่ประกวดนะแล้วก็เนี่ยเข้ามาในวงการ พี่มีความรู้สึกว่าเขาประพฤติดีปฏิบัติชอบ
เป็นคนดี
เป็นเด็กประพฤติดีปฏิบัติชอบประพฤติเลวปฏิบัติเลวก็มีชอบคือชอบไม่มีเลย
เฮ้ยทำไมชี้ไปที่ใคร
เอาเราก็เป็นคนตรงไปตรงมานะ
ใช่คือแถวบ้านอ่ะมีที่เจริญภาวนาเขานั่งสมาธิไปผมตะโกนทำอะไรกันนะผมตะโกนตื่นกันได้แล้วตื่นจากภวังค์ได้แล้วอย่างเงี้ย
แล้วไงต่อ
มันต้องเล่าไหม
แค่นี้เลยเหรอ
เรามันคนเลว
เป็นคนเลวไงทำตัวเป็นคนเลว
นัททิวค่ะนัททิวตอบว่าราศี
ราศีธนูทำไมต้องธนู
ก็ผมตาม IG ตามแบบ TikTok เห็นไลฟ์สไตล์เขาไงแล้วผมรู้สึกว่าเขาก็แบบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยโดยเฉพาะ เรื่องเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ทางสายศิลปิน แล้วผมก็คิดว่าทุกวันนี้ที่เขาทำงานแล้วเขายังมีงานสายศิลปินอย่างต่อเนื่องอ่ะเพราะว่า เพราะนี่แหละเพราะว่าท่านน่าจะให้ เลือกคนที่ใช่ในการที่จะทำงานครับ
เขาไม่ได้พูดถึงคุณ
ก็ตอบเก่ง
พี่เก่ง
ครับ
ค่ะ
อันนี้เขาถามอะไร
อีกแล้วเทพ
เทวดาให้โชค
ให้โชค
ให้โชคหรือให้พร
ให้โชค
แก้ได้ไหม
แก้ได้แก้เลย
ไม่แก้
แล้ว
ตอนแรก
แล้วแม่สิตาตอบว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
แล้วอ้วนนี่ยืนยันค่ะ ถ้าเขาไม่เป็นดาราไม่เป็นเซเลบไม่เป็นพิธีกร หล่อนเป็นร่างทรงดังในประเทศแน่แต่หล่อนไม่รับงานพวกนี้ถ้าเทวดาจะให้พรให้โชคใคร ต้องพิจารณามังกรก่อนเพราะอ้วนรีเทิร์นเขาราศีมังกร
โอ้มาถึงคุณอ้วน
เคยแบบมีครอบครัวแล้วมันใกล้เคียงแบบว่าความเป็นเจ้าทรงแบบร่างทรง
เข้าทรงอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีเชื่อร่างทรงเลยนะที่เห็นกับตาเลยนะคือที่นครสวรรค์ เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้ว ก็คือ ไปงานตรุษจีนเนี่ยแล้วก็มีอาม่าคนหนึ่งที่เป็นร่างทรงม้าทรงอะนะที่แกอายุแบบ 8-90 แล้วนอนหนังหุ้มกระดูกนอนอยู่กับพื้นอะพอเจ้าแม่ประทับเสร็จปุ๊บอะอาม่าเนี่ยวิ่ง
เหรอ
จริงเห็นกับตาวิ่งแล้วก็มีผู้ชายสองคนจับมืออย่างเงี้ยวิ่งแกก็วิ่งแล้วผู้ชายเนี่ยเปลี่ยนมือกันเปลี่ยนคนและอาม่าก็วิ่งมาประทับทรงแล้วก็ให้พร อันนี้คือเห็นกับตาเจ้าแม่ที่นครสวรรค์
คือมันไม่น่าเป็นไปได้
มันไม่น่าเป็นไปได้เชื่ออย่างอาม่าเลยเชื่อแต่ว่าหลายๆท่านก็ไม่เชื่อนะที่
มันมีปลอมมีปลอม
ใช่
ค่ะแล้วพี่อ้วนค่ะพี่อ้วนตอบว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
ใครเห็นฉันแบบนี้นะฉันเป็นคนมีสอง part นะเป็นคนที่สวดมนต์ทุกเช้าพระคาถาโมลิขัตตปริต แล้วเราก็สวดมาตลอด40 ปีนะไม่เคยขาดเลย แล้วมันก็ทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองแล้วถ้าเกิดว่าใครเห็นห้องพระบ้านฉันจะรู้ว่าห้องพระบ้านฉันน่ะองค์ทวยเทพเทวดาเยอะมากๆฉันก็สวดมนต์ตลอดก็เลยคิดว่าที่ทำให้เรา เจริญรุ่งเรืองอยู่ทุกวันนี้เป็นเพราะว่าเทวดาให้โชค
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้เทวดาให้โชคคือราศี กุมครับ และราศี สิงห์ครับ ไม่มีใครคิดเลย
ราศีที่ในช่วงนี้ เทวดาให้โชคได้แก่ชาวราศีกุมและราศีสิงห์ฟันธงครับ เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณของใครของมันคนบางคนไปมูที่นี่แล้วปัง แต่บางคนเฉยแหะบางคนไปไหว้ไอ้ไข่กลับมาถูกลอตเตอรี่บางคนไหว้องค์พ่อจตุคามแล้วมีโอกาสได้งานใหญ่บางคนไปไหว้ พญานาคราชปู่อือลือปู่ศรีสุโธกลับมาแล้วได้งานใหญ่ได้รับโอกาสดีๆ ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ไม่เคยมีมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนและทุกเวลามันเป็นเรื่องแปลกครับเรื่องเทวดาให้โชคเนี่ยมันเรื่องละเอียดอ่อนรวมถึงช่วงนี้ลองตื่นแต่เช้าไปตักบาตรและอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งดวงวิญญาณเล่ร่อนและอธิษฐานขอพรว่าถ้ามีตัวตนอยู่จริงของเขาเหล่านั้นนะครับรับรู้อนุโมทนาในบุญที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ได้ขอให้ช่วยอวยพร หรือดลบันดาลให้เกิดในสิ่งต่างๆ ที่ในกิจที่ทำให้เกิดความโชคดีลองทำดูสินะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราไปทำบุญไหว้พระก็ควรจะกรวดน้ำอุทิศบุญให้เทพยดาเพราะเทพเขาก็เคยทำบุญแบบนี้มาก่อนเขาเลยเกิดเป็นเทพเขาเห็นเราเป็นสหายในกุศลก็ให้มงคลเกิดขึ้นกับเราในสิ่งดีๆดังนั้นในห่วงเวลานี้จนถึงวันที่ 17 มิถุนายนเนี่ยดาวเกตจะโคจรทับราศีกุมและเล็งราศีสิงห์เอาง่ายๆมีสิทธิ์จะเห็นผีหรือประสบเจอเรื่องแปลกๆก็ช่วงเวลานี้แหละครับจนถึง 17 มิถุนายนก็ขอให้คุณโชคดีด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้เทวดาให้โชคได้แก่ชาวราศีกุมและราศีสิงห์ฟันธงครับ
นี่ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อสำหรับคนบาปหยาบช้าอย่างคุณนั่งสมาธิ
เป็นเหน็บ
ไม่มันเป็นเหน็บจริงๆแต่
เราต้อง
เขาให้รู้ว่ามันเป็นเหน็บนะ
แล้วผมจะบอกว่าจังหวะที่เป็นเหน็บอันนี้พูดจริงจังแล้วนะถ้าหากว่าคุณนิ่งพอคุณจะนั่งได้ต่อ
มันจะหายไป
ใช่ใช่
เพราะผมก็เป็นคนที่ทำเกี่ยวกับอานาปานสติเหมือนกันก็จะเริ่มต้นจาก5นาที10นาที20 30นี่แหละก็เป็นอาจารย์ที่หม่อมน้อยแหละเป็นคนสอนผมมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแล้วพอเรานั่งได้มันก็จะ
คุณนั่งสมาธิเหมือนกันใช่ไหม
นั่งสมาธิครับ
พี่ก๊อฟเคยเห็นผีไหมช่วงนี้คือนึกเห็นอยู่ๆมีเห็นผีหรือนึกถึงหรืออะไรไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนนะเคยเห็นครั้งแรกอะไรเห็นเป็นตัวเป็นพุ่งมาจากเพดาน
ตอนนั้นเราช็อกเลยไหม
ทำไง
ตกแต่พี่วิ่งออกเลยแล้วพี่ก็ทิ้งผู้หญิงไว้ในห้อง
เขาเห็นไหม
เขาก็เห็นเขาว่าก่อนคือตอนนั้นไปถ่ายละครนานแล้วนะผมไปถึงประมาณตี 2ตี 3แล้วแล้วก็ไปถึงกองถ่ายปุ๊บเนี่ยกองถ่ายเขานอนกันหมดแล้วไงเราก็กะว่าไปนอนเสร็จเพื่อที่จะได้ตอน6 โมงตื่นมาแล้วถ่ายงานได้เลยโรงแรมสมัยก่อนที่เป็นรีสอร์ทมันจะมีเป็นช่อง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 เอาไว้ให้ใส่เป็นไอช่องกุญแจมันจะเป็นด้ามพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือวิสาสะเราเห็นวางอยู่นี่มันก็คงจะว่างแหละแล้วคือเราเข้าใจว่าสมัยก่อนเวลากองถ่ายเขาจะไปถ่ายละครที่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่จะเหมา
จะเหมา
เพราะนั้นคือมัน
ห้องไหนก็ได้แหละ
มันได้แหละก็บอกรีบนอนเพราะว่ามันต้องถ่ายเช้าเงี้ยพอนอนแล้วน้องก็กรี๊ดขึ้นมา เราก็มีอะไร หมอบอกว่าเมื่อกี้มันเหมือนมีผู้หญิงอ่ะมานั่งอยู่ข้างๆเขา จังหวะที่เขาชี้อ่ะ ไอ้เตียงอ่ะเวลาคนเรามานั่งอ่ะ
มีรอย
ยวบ มันค่อยๆฟูขึ้นมา
เฮ้ย
นี่แหละ เตียงเนี่ย
เตียง
นี่แหละก็คือเห็นกระตา
แล้วพอเสร็จแล้วพี่ก็มองเห็นจุดแดงๆแล้วก็เห็น
พุ่งมา
วิ่งออกเลย
ช่วงนี้เนี่ยอ่ะผีนี่เป็นอดีตช่วงนี้คนเข้ามารอพี่ก๊อฟบอกว่าอยากได้เลขจากพี่เพราะพี่เลี้ยงน้องกระดิ่ง
พี่เรียกว่าพี่
กระดิ่ง
พี่กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง
เป็นตัวดำๆ
ก็เรียกไปเลยแหละเป็นแมลงชนิดนึง
เป็นตัวดำๆเนี่ยนะ
โดยมากพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาจะนับถือบูชากันเอาไว้ที่ร้าน
เขาว่าเหมือนแบบเรียกลูกค้าคุณทำไงตอนนี้คือเอาเลขลงไปใส่ลงไป
ม้วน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 
แล้วพอมีเลขอะไรโผล่ขึ้นมาเราก็เลือกเลขนั้น
เขาจะดันขึ้นมาเหรอ
เขาจะดันขึ้นมา
จริงป่ะ
แต่ว่าให้เวลาเขาหน่อยนะไม่ใช่ว่าใส่ปุ๊บอีก1 ชั่วโมงดันมาไม่ใช่นะเพราะผมไม่ได้ขอบ่อย นานๆนึกได้ทีนึงก็ขอเขาทีนึง
ทุก16 วันก็จะขอทีนึง
ใช่ก็ถือว่าไม่บ่อยอะไรวะเนี่ย
ถ้าบ่อยจะขอทุกวันโอเค
นี่ก็เหมือนกันมาถึงนิว
ครับ
ลูกให้โชคค่ะ ก็เหมือนเทวดาน้อยๆเนาะตั้งแต่มีเขานี่ก็คือรู้สึกว่าโชคดีมีงานมีอะไรแบบเยอะแยะ
ก็เรื่องงานเรื่องอะไรก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมีลูกแล้วเหมือนมันเรียกว่าเติมเต็มมากยิ่งขึ้นแล้วกันกับชีวิตทั้งตัวเราเองชีวิตคู่ครอบครัวอย่างเงี้ยเห็นได้ชัดเลยคือทุกคนในครอบครัวก็จะมีเหมือนตอนนี้ก็เขาก็จะกลายเป็นศูนย์กลาง ทุกคนก็อยากที่จะมาเจอมาเล่นด้วย happy เวลาคุณปู่คุณย่ามาเจอคุณยายมาเจอหรือทุกคนมาเจอก็จะ happy แบบเขาแล้วเขาเป็นเด็กที่อารมณ์ดีด้วย
นี่เพิ่งจะขวบนึงนะ
ใช่ครับ
เดินทางท่องเที่ยวมาแล้วเยอะแยะมากมาย
เดินทางหลายประเทศแล้วครับ
ชื่อน้องอะไรนะคะ
น้องทิวทัศน์ครับ
ทิวทัศน์
ทิวทัศน์
นี่อันนี้ไปที่
อันนี้ไปเกนไปเบลเยียมมาครับ
เบลเยียมมา
ใช่อันนี้ก็ดอยช้างบ้านเรานี่แหละดอยช้างก็จะพา
ชิลมากเลยเนาะ
ก็เริ่มต้นจากที่ในเมืองไทยก่อนนี่แหละแล้วพอเขาเริ่มปรับตัวเดินทางได้แล้วก็เริ่มพาไปญี่ปุ่นพาไปยุโรปมาแล้วก็ไปออสเตรเลียอะไรเงี้ยครับผม
มีโปรเจกต์อะไรที่จะทำเพราะว่าพอลูกเกิดมาแล้วเราคิดแล้วมัน
ก็
เป็นไปได้
เป็นโปรเจกต์อะไรไหมก็จริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษแต่ว่าเป็น YouTube ละกันที่เราทำขึ้นมาแล้วก็ถ่ายในช่องนิวเชฟบนของเราแหละแต่ว่าเป็น playlist ที่ชื่อว่าทิวทัศน์ท่องเที่ยว ก็คือเป็นอารมณ์ว่าพาลูกเที่ยวแล้วเราถ่ายเก็บไว้ดูในทริปต่างๆที่เราพาเขาไป
มันเก็บเป็น memory
ของเราเป็นอัลบั้มว่าแต่ก่อนพ่อแม่เราก็ถ่ายรูปเราเก็บไว้ในอัลบั้มเนาะตอนนี้ก็เป็นเหมือนว่าเราถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแล้วกันแล้วก็ตัดเก็บไว้แล้วก็อัพไว้ใน YouTube ใครอยากไปดูก็ไปดูได้
มีคนหนึ่งเมื่อไหร่
ก็วางแผนไว้ว่าเดี๋ยวรอเขา1 ขวบนี่แหละกลางปีนี้ก็จะ เริ่มผลิตคนต่อไปก็อยากให้เขาเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันไม่ห่างกันมากนะ
อ้าวอวยพรให้ทั้งคู่เลยนะครับผมมอบกันหน่อยฮะ AIS มอบซิมมงคลเบอร์ตระกูลมังกรคัดสรรอย่างดีจากกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขออกแบบและจัดวางตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์มามอบให้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
มอบให้ทั้งสองท่านนะครับ
ใครสนใจเบอร์ตระกูลมังกรนะคะหยิบโทรศัพท์มาเลยค่ะสแกนที่ QR code นี้ได้เลยค่ะ
ครับผม
ข้อนี้ไม่มีคนตอบถูกเลยค่ะ
ครับผมมาดูว่าข้อหน้าจะตอบถูกหรือตอบผิดสักครู่เดียวครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ introvert โลกส่วนตัวสูงเบื่อเซ็งมันจะมีอาการซึมเศร้าก็ตามมาด้วยมันน่ากลัวนะ
ชอบทำอะไรคนเดียวกินข้าวคนเดียวขับรถไปไหนมาไหนคนเดียวยิมคนเดียวฟังเพลงออกกำลังกายรู้สึกว่าแบบ
มีความสุข
ตอนแรกขายเล่นๆจากหลักร้อยฟองทุกวันนี้วันละ 5,000 ฟองนะ
เฮ้ย
ไปงานวัดค่ะ
เฮ้ยทำไมปั่นน้ำแข็ง สาวน้อยตกน้ำเอาใจใส่ถังเฮ้ยขี่ม้าหมุนม้าหมุนอะไรอ่ะ
ปิดทองลูกนิมิต
เฮ้ย